อ่ะเพชรพารวยสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนกับผม วันนี้จะมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ด เมื่อวันจันทร์ลาวพัฒนาสามตัวมันออกสี่เก้าเก้า สองตัวล่างก็คือแปดสี่ ของปู่ศูนย์เจ็ดนี่จับคู่บ่เข่าพี่น้อง จับคู่บ่เข่า เลขล่างออก แปดสี่ ของปู่นี่ให้วิ่งสี่กับห้า เข่าถ้าตนเข่า เข่าตัวเน้นพี่น้อง วิ่งลูดบนล่างสี่กับห้าเน้นที่สี่เข่าที่สี่พี่น้อง แต่จับคู่ปูจับคู่บ่เข่า เน้นติดสี่กับบ่เข่า เอาแต่เลขวิ่งลูดเข่าที่สี่ เลขออกแปดสี่ วันพุธเอา เขียนเลขหนึ่งก่อนวันพุธ วันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกรา หกเจ็ด อืม ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาได้อพี่น้องเอ้ย ปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งลูด บนล่างวิ่งรูด สอง สองบนล่างวิ่งรูดสองกับสาม ส่วนจับคู่บนล่างก็มีอยู่ เก้าคู่ สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง
What
สองสอง สามสอง สี่สอง สองสาม สามสาม สี่สาม เก้าคู่เก้าหาง พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใด ส่วนเลขวิ่งรูด เลขวิ่งรูดนี่สองกับสามเน้นที่สาม ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดสามเลยพี่น้อง สามหนึ่งสามสอง สามสาม สองสาม เน้นติดสามนะพี่น้องเน้นติดสาม ติดสองก็คือตัวกันตัวร่องนะพี่น้องเด้อ เอาไปพิจารณาเบิ่ง ขั้นบ่มักกับพานตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ก็มีอยู่เก้าคู่บนล่างไปกับ วันพุธที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดสองกับสาม เน้นที่สาม ส่วนจับคู่ก็มีสองสาม เอ้ย สองสามก็มีอยู่หรอกพี่น้องแต่ว่าอ่านลัด มีสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่ง สองสองสามสองสี่สอง สองสามแล้วก็สามสามแล้วก็สี่สาม ส่วนเลขวิ่งนี่สองกับสามก็เน้นที่สาม ส่วนตัวเน้นจับคู่นี่ก็คือติดสามนะพี่น้องได้ติดสาม เอา แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเอาไปวิเคราะห์เบิ่ง ถ้าบ่มักก็ผ่านตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องเฮามันหมานกันสู้ผู้สู้คน ครับขอบพระคุณปู่ศูนย์เจ็ดหลายๆครับผม พี่น้องเฮา มักรูดสอง กระรูดสองมักรูดสามกระรูดสามนะพี่น้องเด้อ แต่ถ้าบ่มักปูจับคู่ให้เฮาก็รูดเลยพี่น้อง เพราะว่างวดที่แล้วของปูก็ เข้าตัวเน้นพร้อม สี่กับห้าก็เน้นที่สี่ก็เข้าที่สี่พร้อม เอา เอาไปพิจารณาเบิ่งคันบ่มักก็ผ่าน ก็ขอให้มันมันแห้งๆปังๆกันสู้ผู้สู้คน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม